ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับทางสถานทูตเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกนะครับร่วมกับทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับของประเทศไทยก็ได้จัดการแสดงเกร็ดโขนนะครับ ที่กรุงเฮกนะครับก็เป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยในรูปแบบร่วมสมัยนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทางคณะเกร็ดโขน ซึ่งมีคุณจิตติชมพลีซึ่งเป็น นัก ศิลปินในด้าน contemporary ที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเนี่ยเป็นผู้ ออกแบบดีไซน์การแสดงนะครับแล้วก็มีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนะครับเป็น ภัณฑารักษ์นะครับแล้วก็เป็นผู้ดูแลการแสดงนะครับนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะโขนนะครับการแสดงโขนของไทยนี้ได้รับการ เป็นตอนนี้ได้รับการบรรจุเป็นศิลปะเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของยูเนสโกนะครับตั้งแต่ปี 2018 นะครับนี้ก็เป็นการเผยแพร่ให้กับชุมชนชาวดัตช์นะครับแล้วก็ชุมชนชาวไทยที่อาศัยอยู่ในเนเธอร์แลนด์ได้รับทราบ นะครับ ความ สวยงามของศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะการแสดงโขนนะครับคือการแสดงโขนเนี่ยบางท่านอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับดังนั้นการแสดงในเรื่องเกร็ดโขนนี้ก็จะมีการให้ความรู้ด้วยนะครับโดยจะ ก่อนที่จะมีการแสดงนี้ก็จะมีการฉาย เป็นสารคดีให้ความรู้เกี่ยวกับเกร็ดโขนนะครับก็จะทำให้ผู้ชมไม่ว่าชาวไทยหรือชาวต่างชาติเนี่ยได้รับความรู้แล้วก็เข้าใจในเรื่องการแสดงโขนได้มากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ เฉลิมฉลองโอกาสครบรอบ 420 ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ที่ผ่านมาในช่วงปีนี้นะฮะตลอดทั้งปีก็ทางสถานทูตณกรุงเฮกก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆ อย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะเฉลิมฉลองโอกาสสำคัญนี้นะครับอย่างล่าสุดเราก็มีการจัดงาน Thailand Grand Festival นะครับ และนี้ก็จะเป็นการจัดแสดงวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีการจัดแสดงในเรื่องเกี่ยวกับอาหารไทยนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆ อีกมากนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยในเนเธอร์แลนด์ติดตามข่าวสารได้จากเว็บไซต์ของทางสถานทูตณกรุงเฮกนะครับก็จะมีอะไรอัปเดตอยู่ตลอดเวลาครับขอบคุณมากครับ